อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมีอีกแล้วเนาะกับเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับอยู่กับการอัปเดต patch นะครับประจำวันที่เก้านะครับกันยายนนะครับว่าพรุ่งนี้ว่าวันนี้นะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับโคโน่ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีอ่าส่วนกิจกรรม login มาด้วยนะครับกิจกรรม login ก็คือจะเป็นอ่ากิจกรรม Love Vanguard นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมตรงนั้นน่ะจะต่อเนื่องจากอ่าวันที่หนึ่งนะครับจนถึงวันที่สิบหกเนาะก็มันมาแล้วแหละนะครับแต่ว่าอาเขาทำต่อเนื่องอีกนิดหนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็กิจกรรมที่สองก็คือเป็นอ่า Welcome Vanguard G นะครับซึ่ง Welcome Vanguard G นะครับจะมาวันที่สิบหกนะครับถึงวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับซึ่งรายละเอียดในการแจกของก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมของวันเกิดโคโน่กันดีกว่านะครับก็กิจกรรมของวันเกิดโคโน่นะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับอ่ะพอท่านผู้ชมกดเข้ามาแล้วนะครับซึ่งมันจะมี quest ให้ท่านผู้ชมทำนะครับอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะนะครับก็โซนของ quest อ่าวันเกิดโคโน่นะครับจะมีทั้งหมดเก้า quest ด้วยกันนะครับซึ่งให้ท่านผู้ชมทำได้จนถึงวันที่อ่าหนึ่งตุลาคมนะครับส่วนนั้นร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับตอนตีสองห้าสิบเก้านาทีนะครับซึ่ง quest ก็อยู่ถึงวันที่หนึ่งใช่ไหมหนึ่งตุลานะครับตอนตีสองตีสองห้าสิบเก้านาทีเหมือนกันนะครับอ่ะส่วนของ quest โคโน่น้องก็จะมีอะไรกันบ้างครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ quest โคโน่นะครับก็อย่างแรกอ่า quest ที่หนึ่งนะครับถึง quest ที่สามนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกวาดล้าง วี พี ครับให้ครบอ่าเก้าแสนนะครับ เก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับเหรียญตาโคโน่ไปเลยทั้งหมดอ่าเอาประมาณคร่าวๆนะยี่สิบหกชิ้นนะครับนะสำหรับเหรียญตาโคโน่เนาะก็กวาดล้าง วี พี ตามที่เขาบอกนั่นแหละนะครับนะก็โอเคนะครับอ่าส่วน quest ต่อไปก็จะให้ท่านผู้ชมเล่น Friend Fight นะครับอ่าเล่น Rank Fight นะครับหรือว่าเล่นสนามฝึกก็ได้เนาะให้ครบสิบห้าครั้งนะครับก็คือสาม quest นี้เนาะให้ครบสิบห้าครั้งนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับเหรียญตาโคโน่ไปอีกสิบห้าชิ้นนั่นเองนะครับอ่าโอเคส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของอาการเปิดกาชานะครับก็เปิดกาชาครบสามสิบครั้งนะครับจะได้รับเหรียญตาโคโน่ไปอีกห้าสิบห้าชิ้นนั่นเองครับอันนี้คือ quest ของโคโน่นะครับก็เมื่อท่านผู้ชมทำ quest เสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้ท่านผู้ชมก็เข้าไปที่ร้านค้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอตัดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะก็เมื่อท่านผู้ชมเข้าไปที่ร้านค้าเสร็จแล้วนะครับมันจะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะครับอันนี้คืออ่ากิจกรรมนะครับของที่ระลึกนะครับแล้วก็ของรางวัลมากมายนะครับเกี่ยวกับเหรียญตาโคโน่เนาะซึ่งเหรียญตาโคโน่นะครับท่านผู้ชมสามารถเอามาแลกได้คือหนึ่งนะครับเป็นการ์ด triple R นะครับที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับในเกมณตอนนี้นะครับสองนะครับท่านผู้ชมสามารถเอามาแลกตรงนี้ได้นะครับเป็นการ์ด double R นะครับที่มีอยู่ทั้งหมดในเกมนะครับณตอนนี้นะครับสามนะครับท่านผู้ชมสามารถเอามาแลกซองการ์ดนะครับเดือนหน้าได้นะครับก็คือจะเป็นของโคโนเจ็กดากอนนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือซองการ์ดของเดือนหน้านะครับอืม นะครับก็สามารถแลกได้สูงสุดก็คือ ห้า ครั้งนะครับอืมอันนี้คือส่วนของซองการ์ดนะครับแล้วก็มีเศษซองการ์ดด้วยนะครับอืมก็สำหรับการ์ด Triple R นะครับท่านผู้ชมสามารถแลกนะครับหนึ่งการ์ดได้นะครับก็คือแลกได้สูงสุดก็คือ สี่ ครั้งนั่นเองครับก็ใช้ทั้งหมด ห้าสิบ เหรียญนะครับในการแลกเนาะนะครับการ์ด Double R ก็เช่นกันนะครับแต่ว่าใช้ทั้งหมด สิบห้า เหรียญแค่นั้นนะครับในการแลกนะครับก็คือแลกได้สูงสุดก็คือ สี่ ครั้งนั่นเองนะครับส่วนอ่าซองการ์ดโคโน่ครับแลกได้แลกได้สูงสุดทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับขอโทษทีเนาะนะครับลิ้นรวนเกินไปนะครับ <laughs> นะอ่าก็มีมีแค่นี้นะครับส่วนของการส่วนของร้านค้านะครับของเหรียญตาโคโน่นั่นเองนะครับอืมก็มีประมาณนี้นั่นเองครับอ่ะส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของอ่าวันเกิดโคโน่ครับวันเกิดโคโน่นะครับก็แน่นอนครับมีป้ายมาให้ท่านผู้ชมให้แลกนะครับซึ่งป้ายตรงนี้นะครับอันนี้คือเป็นป้ายของโคโน่นะก็จะอ่าเรียกเรียกว่ายังไงดีอะ <laughs> นะคือมันก็แบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะท่านผู้ชมนะนะครับอ่ะโอเคก็สำหรับอ่าเหรียญตาโคโน่นะครับให้ท่านผู้ชมกดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับกดเข้ามาที่แพ็กเกจนะครับอ่ะพอท่านผู้ชมกดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเห็นแพ็กเกจหนึ่งครับ ซึ่งจะเป็นแพ็กเกจนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปครับพอท่านผู้ชมกดเข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นเหรียญตาโคโน่ตรงนี้นะครับก็ท่านผู้ชมก็สามารถเติมเอาเหรียญตาโคโน่มาได้นะครับซึ่ง ถามว่าพี่ครับทำไมเขาถึงไม่เอาตู้กาชาของของโคโน่เข้ามาหรอก็เพราะว่าโคโน่เข้ามาเดือนหน้ายังไงล่ะเขาเลยขายเป็นแพ็กเกจแบบนี้ก่อนครับอ่าอันนี้คือแพ็กเกจของอาเหรียญตาโคโน่นะครับก็ประมาณหกร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะครับนะสำหรับแพ็กเกจเหรียญตาโคโน่นะครับก็ท่านผู้ชมก็จะได้รับเพชรนะครับรวมไป หนึ่งพันห้าสิบ เม็ดนะครับสำหรับเพชรเนาะ ลิ้นรวนจริงๆนะวันนี้นะครับ <laughs> ก็เหรียญตาโคโน่ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองครับก็เผื่อมีคนถามอีกว่าพี่ครับแล้วเหรียญตาโคโน่สามารถหาได้จากส่วนอื่นได้ไหมหาไม่ได้แล้วนะครับก็หาได้จากการเติมแค่นั้นนะครับซึ่งเหรียญตาโคโน่นะครับจะอยู่ถึงวันนี้นะครับตอนสามทุ่มนะครับห้าสิบเก้านาทีนะครับอืมประมาณนี้นั่นเองครับอ่ะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของกิจกรรมนะครับอ่า Friend Fight นั่นเองเนาะก็กิจกรรม Friend Fight นะครับก็ให้ท่านผู้ชมเล่นอ่า Friend Fight กับเพื่อนนั่นเองครับก็คืออ่ามี quest ให้ท่านผู้ชมมาทำด้วยครับก็คือจะมีทั้งหมดสอง quest ด้วยกันนะครับก็คือเป็น quest รายวันเนาะนะครับแล้วก็ quest จำกัดเวลานะครับซึ่ง quest จำกัดเวลาตอนนี้ทางเกมเขายังไม่เพิ่มให้นะครับท่านผู้ชมก็รอไปก่อนเนาะนะครับส่วน quest รายวันก็คือให้ท่านผู้ชมเล่น Friend Fight กับเพื่อนหนึ่งครั้งนะครับก็ได้รับเหรียญตาจับมือไปเลยนะครับหนึ่งชิ้นนั่นเองครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมเล่นครบเก้าวันนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับเหรียญตาไปเลยทั้งหมดเก้าชิ้นนั่นเองนะครับส่วน quest จำกัดเวลาก็ให้ท่านผู้ชมเล่น Friend Fight นะครับกับเพื่อนรวมทั้งหมดเก้าครั้งนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับเหรียญตาอีกเก้าชิ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือ กิจกรรมเล่นกับเพื่อนนั่นเองครับหรือว่า Friend Fight เนาะนะครับก็การอัปเดตก็มีเท่านี้นะครับใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับอาอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้นั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม Vanguard Zero ไว้ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับซื้อเกมกับผมบ๊ายบายจ้า